สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh ช่วงที่แล้วฝ่ายน้องชายเจอคำถาม commentator แบบตั้งรับไม่ทัน ช่วงนี้ได้เวลาไปฟังคำตอบกันแล้วครับ
เฮียตีมีรถสต็อกที่เกินหกเดือนกี่คัน
สามถึงสี่ คันครับ
มีความรู้สึกว่ามันจะเป็น dead stock ไหมคือขายไม่ออก
ก็ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องออกไปพบกับลูกค้าให้มาก มันไม่แน่หรอก เพราะมันก็เคยมีเหตุการณ์นี้เหมือนกัน จอดรถไว้หลายๆเดือนเนี่ยวันดีคืนดีลูกค้ามาถึงปุ๊บชอบซื้อเลยก็มี
ถ้าน้องไปเนี่ยน้องจะขายรถที่นั่นได้ไหม เขาจะอาศัยบารมีคุณละ
คือผมคิดว่าขายอะขายได้ แต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะขายดีถึงขนาดที่ ที่ไปขยายสาขาได้ ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่ มากพอสมควร
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ ก่อนที่ผมจะจะพูดอะไรออกไปนะครับ ผมต้องคิดมาก่อนแล้วว่ามันเป็นไปได้ถึงพูดโชว์รูมเนี่ยไซส์หนึ่งร้อยถึงสองร้อยตารางเมตรเนี่ยจอดรถประมาณ สามถึงสี่ คัน พร้อมกับศูนย์ service เนื่องจากว่าฐานลูกค้าไม่เยอะมาก เราก็อาจจะมีแค่สองช่องซ่อมก่อน เรามีหัวหน้าช่างอยู่ณวันนี้เป็นช่างที่มีประสบการณ์อยู่ สามถึงสี่ คน เราสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอยู่ประจำได้
ผมคิดว่ามันไม่ถึงเวลา เพราะจริงอยู่ว่าอาจจะบอกว่าเอาเอาบล็อกเล็กๆจอดรถกี่คัน แต่ไอ้ที่ลงทุนมันไม่ได้ลงทุนเฉพาะโชว์รูม มันต้องจ้างคน มันต้องเอารถไปสต็อก แล้วถ้าจะมาบอกว่ารถที่มันมีอยู่เนี่ยมันเป็นสต็อกแล้วขนย้ายไปได้ มันก็ไม่ใช่ เพราะรถที่ไปโชว์อยู่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกคัน ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องขยายสต็อกเราขึ้น
เฮียตีทำรถยนต์มาเนี่ย
ครับ
เฮียโต้งมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยหรือเปล่า
จริงๆเนี่ยเราธุรกิจของเราเป็นธุรกิจครอบครัว เพราะคือไม่ว่าใครจะทำอะไรเนี่ยก็คือทุกคนก็จะได้หมดแต่เฮีย
ผมเป็นคนหาตังค์ครับ
ที่ทำอยู่กรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
ได้ยินว่าผมเป็นคนหาตังค์เคยปันผลกลับไปบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ยังครับ อย่าว่าแต่ปันผลพวกผมเลยครับ ปันผลแกยังไม่ได้ใช้เลย เพราะเพราะเพราะเงินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพราะเพราะเงินมันหมุนหมด
อ่ะนิดนึงนิดนึงต้อม
เงินมันหมุนตลอดนี่นะครับ
ถึงแม้ว่าธุรกิจเรานะครับ จะยังไม่มีการปันผลออกมาณวันนี้แต่ผมมีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยธุรกิจรถยนต์นะฮะจะปันผลได้ก็ต่อเมื่อยอดขายมันไม่โต แล้วผมถามว่าทุกวันนี้ยอดขายมันโตขึ้นโตขึ้น แล้วมันแย่ตรงไหน
ผมมองต่างกัน ผมมองว่าการการทำธุรกิจทุกวันเนี่ยมันมันมันต้องมันต้องมีการแบ่งรับแบ่งสู้มีการกระจายความเสี่ยง ไม่ใช่คิดว่าวันนี้ตลาดโตแล้วลงทุนหนักไปหน้าไปหน้าโดยที่ไม่เหลียวมาแลหลังเลย ไม่ใช่
ถามมาเฮียว่าถ้ามีถ้ามีลูกค้าเดินมาซื้อของกับเราเราไม่ขายได้ไหมแล้วมันไม่ได้
คือผมไม่ได้พูดประเด็นที่ว่าถ้ามีลูกค้ามาซื้อรถแล้วเราไม่ได้ขายแล้วแล้วเราไม่
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่ามันเป็นสิ่งต่อเนื่องกัน พอลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเราเรื่อยๆเนี่ยเราเราจำเป็นที่ต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อรถมากขึ้นเพื่อมาเพื่อมาซื้อรถมาให้ลูกค้าถูกต้องไหมฮะนั่นแหละมันไปทำให้เงินเราไปหมุนอยู่ตรงนั้น
ผมเข้าใจว่าถ้ามันมีคนซื้อเราก็ต้องขาย แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดคือผมกำลังพูดถึงเรื่องการลดสต็อกรถที่มันอยู่ในสต็อก มันไม่ใช่ว่ารถที่มันมีเจ้าของทุกคัน ตัวนี้ตลาดไม่มี ตัวนี้เอามาลองตลาดดูซิ ก็สั่งเข้ามาสต็อกทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาซื้อนี่คือสิ่งครับ
จะต้อง เอาเงินให้บริษัทที่เขาหุ้นกันเนี่ย
ครับ
เป็นการกู้เขามีปัญญาจ่ายดอกเขาบอกนะ
เงินลงทุนตั้งต้นเนี่ยผมให้ไปเลยหนึ่งก้อน
อ่านั่นคือให้น้องไปลงทุนไง
ให้น้องไปลงทุน
แต่ว่า
แล้ววันตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเราก็คุยกันแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้เงินลงทุนเยอะกว่านี้ผมก็บอกว่าผมให้เท่านี้ถ้าให้ไปเยอะกว่านี้ให้อีกเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่พอทำมาสักพักหนึ่งบอกว่าเอารถขายดี รถขายดีหมุนเงินไม่ทัน มาขอยืมเงินอ้าวอันนี้เงินยืมเงินยืมแล้วก็บอกว่าจ่ายดอกได้แต่ผมอ่ะไม่อยากได้ดอก
กลัวกลัวเงินต้นหาย
ผมผมอยากได้ต้นผมอยากได้ต้นคืน เพราะผมก็ต้องหมุนเงินเหมือนกัน
ครับ
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ถูกไหมครับผมก็ต้องหมุนเงินเหมือนกัน
นะฮะ เดี๋ยวมาดู commentator ท่านต่อไปครับดรเมย์ครับ
ถ้าลูกค้าใช้รถไฮบริดก็คือว่าจะสามารถชาร์จไฟฟ้าได้เนี่ยก็คือต้องมีเครื่องชาร์จที่บ้าน
ณ ณ วันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเป็นคนแรกในโชว์รูมรถนำเข้าที่มองเห็นถึงจุดนี้เลยติดต่อเป็นตัวแทนเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งจากยุโรปเข้ามา โดยที่ลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ plug-in เขาเรียกว่ารถยนต์ plug-in hybrid รถยนต์ที่สามารถเสียบชาร์จได้แล้วก็วิ่งไปได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลโดยที่เครื่องยนต์ไม่สตาร์ทเลยเนี่ย ทุกท่านที่ซื้อรถกับเรานะครับเราจะส่งช่างพร้อมกับเครื่องตัวนี้ไปติดให้ที่บ้านเลย
ซึ่งตรงนี้ก็คงตอบโจทย์ลูกค้าภายในกรุงเทพใช่ไหมคะ
แน่นอนเราเราได้รับการตอบที่ดีมากครับ
ค่ะ แล้วพฤติกรรมของลูกค้าในภาคอีสานล่ะคะในอุบลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ไม่ต่างกันครับเพราะว่าหนึ่งทุกคนที่ซื้อรถเนี่ยจะคำนึงถึงราคาเป็นหลักนอกจากความชอบสองคนต่างจังหวัดยิ่งดี ระยะทางจากบ้านไปที่ทำงานเขาเนี่ยไม่ไกลรถไม่ติด ฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเขา แทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยก็ขับรถไปถึงที่ทำงานก็มีเครื่องชาร์จก็เสียบชาร์จเข้าไปกลับถึงบ้านที่โรงจอดรถก็มีที่เสียบชาร์จเข้าไปจะตอบโจทย์ลูกค้าต่างจังหวัดได้ดีด้วย
พูดถึงโอกาสที่เข้ามานะตอนนี้คือโอกาสของ เอ อี ซี ใช่ไหมคะแสดงว่ามองถึงกลุ่มลูกค้าในประเทศใกล้เคียงด้วยมองกลุ่มลูกค้าของประเทศไหนเป็นหลักไหมคะ
ครับ เนื่องจากว่าอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ติด ติดกับประเทศลาวรถยนต์เนี่ยที่อยู่ในแขวงจำปาสักเนี่ยที่อยู่ใกล้ติดจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับเป็นรถดีๆทั้งนั้นซึ่งโอเครถยนต์เนี่ยเขาขับพวงมาลัยคนละฝั่งกับเราแต่เรามองว่าเราจะได้ service ตรงนั้นที่จะมาเสริมรายได้ให้กับโชว์รูมของเราด้วย
ขอมาถามฝั่งของเอ่อคุณพี่ชายคนโตแล้วก็น้องคนเล็กนะคะว่ามองเห็นโอกาสอย่างเดียวกันไหมคะเมื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมของลูกค้าในกรุงเทพแล้วก็ในอุบลแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ยังมีความ ยึดติดว่า สินค้าเนี่ยถ้าซื้อรถโดยเฉพาะรถแพงๆเนี่ยต้องมาซื้อกรุงเทพ เอ อี ซี มันมีโอกาสโตไหมมันมีโอกาสโตมันมีโอกาสโตถ้าการค้าชายแดนมันโตขึ้นระบบเศรษฐกิจในจังหวัดอุบลมันดีขึ้นมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ไม่ใช่เวลานี้
ลูกค้าซื้อรถ Rabbit เนี่ยไม่ได้ซื้อรถเพราะเป็น Rabbit นะครับ ซื้อรถเพราะว่า เป็นของอาป้าเป็นของเฮียโต้ง เหมือนกัน อยู่กรุงเทพเขาก็ไปซื้อ แล้วทำไมอยู่อุบลเนี่ยแรบบิทออโต้คราฟเหมือนกันทำไมเขาจะไม่ซื้อ มีศูนย์ service ด้วย
นะครับอามาที่ทางคุณภาคครับ
เฮียดื่มน้ำก่อนไหมครับ ครับ ใครหญิงเยอะกว่ากันครับเฮียตีหรือเฮียโต้งฮะ
เฮียโต้งครับเฮียโต้ง
เฮียโต้ง ถ้าเกิดไปอยู่อุบลน่ะมันจะขายดีเท่ากับกรุงเทพไหม
แน่นอนไม่มีทางแน่นอน แต่เรามองว่า ลูกค้าต่างที่พฤติกรรมต่างกัน เจอมาเยอะแล้วครับ เห็นปุ๊บซื้อชอบจ่ายเลย
ไม่ใช่ เขามากรุงเทพเขาเขาเขายิ่งได้ดูเยอะ
เทียบกัน
คุณตีครับปัจจุบัน
ท่านก็ว่ากัน
ครับ
ในกรุงเทพก็ขายดีอยู่แล้วเท่าที่ฟังและยังไม่พอใจเหรอทำไมจะต้องไปอุบล
จังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย มันก็ต้องโตไปตามเศรษฐกิจ แต่ผมถามว่ามันใหญ่พอที่จะให้หลาย ๆ เจ้าไปรุมกันไหมมันไม่ใช่ ฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเป็นทุน แล้วเราไปเปิดปักธงก่อนเราได้เปรียบ
แต่ผมก็ยังเป็นห่วงว่ายิ่งถ้าไปขยายสาขาเนี่ยอย่างหนึ่งคือมันดูไม่ทั่วถึงด้วย พอมันดูไม่ทั่วถึงเนี่ยบริการไม่ดีก็เสียชื่อ ชื่อเนี่ยเสียครั้งนึงเนี่ยมันเสียเลยนะครับ
อันอันนี้น่าฟังนะ
ครับ
พอมีหลายสาขาเนี่ยควบคุมถึงหรือเปล่าคุณภาพ
ผู้บริหาร แรบบิท ออโต้คราฟท์ เนี่ยมีจะมีอีกท่านหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ซึ่งบ้านอยู่ตรงข้ามกันเลยโตมาด้วยกัน เขาก็เป็นตัวหลักคนหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในการที่จะ operate โชว์รูม แรบบิท ออโต้คราฟท์ ของเรา ผมจะบอกว่าความไว้วางใจของครอบครัวที่มีให้ผมเนี่ยผมเจ๊งไม่ได้
แล้วตอนนี้เป็นไปได้ไหมไม่ใช้เงินที่บ้านขยายเองไปเอาเงินไฟแนนซ์มาเอาเงินแบงก์มาทำเอง
กำลังคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่ครับ
ซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยครับ
ทำไมเพิ่งคิดอ่ะ
จะมีกลไก ที่จะไม่ได้รับการ support จากธนาคารอยู่
เป็นไปได้ไหมเฮียตีไปกู้เงิน
ครับ
มาซื้อรถสต็อกรถโดยเฮียโต้งค้ำประกัน
ก็ทุกวันนี้ก็ค้ำอยู่ครับ
ตอนนี้เฮียตีขายรถเดือนกี่คันต่อปีก็ได้
ผม ปีเรายอดขายเรา หนึ่งร้อยห้าสิบคัน
บอกตรงๆว่าทุกวันเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่ให้ความไว้วางใจและซื้อ Rabbit เนี่ยคือมาจาก connection แต่เซลล์เราเนี่ยปิดขายได้ค่อนข้างน้อย ซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีก room หนึ่งที่เราสามารถไปพัฒนาทำให้มันดีก่อนให้มันเป็นโมเดลที่มันถูกพิสูจแล้วว่ามันไม่ต้อง connection เราก็ขายรถได้
ต้องจ้างพิธีกรเป็นเซลล์พี่
แล้วฮะ
แป๊บเดียวขายออก
เดี๋ยวคุยกันหลังหลังเลยนะครับ
ก่อนจ้างก่อนจ้างเนี่ยให้ยืมขับก่อนนะฮะ <laughs> เราไม่รู้นะครับว่า commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับฝ่ายไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
เก่งหมดเลยยกเว้นเงินน่ะไปเอาเงินแบงค์เถอะอย่ามาพึ่งพี่
ครับ
การสต็อกรถนี่มันเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงของธุรกิจรถยนต์นะ แล้วก็ต้องเลือก